แอดนะคะทุกคนได้ทำแบบสอบถามถามแฟนมวยว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับการต่อสู้ของทาเครุกับรถถังครั้งนี้ ทุกๆคนคิดว่าใครจะชนะ และนี่คือผลโหวตค่ะ จากผู้คนที่มาโหวต หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะคะ มีแฟนมวยสูงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะโหวตให้รถถังเนี่ยชนะด้วยการน็อกเอาท์ แฟนมวย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะให้รถถังเนี่ยชนะด้วยคะแนน ส่วนด้านทาเครุนะคะ แฟนมวย หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะให้ทาเครุชนะด้วยการน็อกเอาท์และแฟนมวย หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะให้ทาเครุชนะด้วยคะแนนค่ะ โหแฟนมวย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่ให้รถถังเนี่ยชนะและ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้ทาเครุชนะ หลายๆคนอาจจะงงใช่ไหมคะว่าทำไมถึงเป็น แปดสิบเก้า กับ สิบสอง อันนี้ YouTube คำนวณมาให้ค่ะ ก็น่าจะใกล้เคียงกันมากๆนะคะ เลยยังไม่ได้แบ่งไปว่าใครจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่า แฟนมวยชาวไทยนี่สนับสนุนรถถังเป็นกันอย่างมากเลยนะคะ ถ้ารถถังได้รู้ได้เห็นเนี่ยคงดีใจน่าดูค่ะ แต่ความเห็นส่วนตัวนะคะ นี่จะไม่ใช่การต่อสู้ที่ง่ายสำหรับรถถังแน่นอน ทาเครุเนี่ยนะคะเป็นคนที่อึดถึกทนมากๆ ไม่เคยยอมแพ้ในการต่อสู้ไหนง่ายๆเลย และโดยเฉพาะเลยนะคะที่ทาเครุพูดมาหลายรอบแล้วว่า นี่อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขา และมันเป็นการตัดสินที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในการต่อสู้ครั้งนี้ เขายอมทำทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพื่อที่จะอำลาจากวงการมวยด้วยชัยชนะครั้งสุดท้ายของเขา ที่สำคัญเลยสิ่งที่ทำให้แอดเนี่ยประทับใจและเซอร์ไพรส์สุดๆ คือทาเครุจะนำเงินค่าตัวในการต่อสู้ครั้งนี้ที่ได้ทั้งหมดนะคะ จะไปเป็นเงินบริจาคและสร้างโรงเรียนที่ประเทศลาวให้กับเด็กยากไร้ค่ะ โอ้โหทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจสุดๆ เซอร์ไพรส์สุดๆ นอกจากเขาจะเป็นนักมวยที่เก่งมากๆแล้วนะคะ ยังเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากๆด้วยเผื่อแผ่สุดๆ ด้านรถถังเองก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันนะคะ ในการต่อสู้ครั้งนี้รถถังสัญญากับแฟนชาวไทยและแฟนมวยของเขาทุกๆคนว่า เขาจะต้องผ่านค่าน้ำและน้ำหนักในการต่อสู้ครั้งนี้แน่นอน และจากที่แอดได้เห็นการอัปเดตของรถถังตามสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ บอกเลยว่าเขาทำได้แน่นอนค่ะ รถถังมีนักโภชนาการมาดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ควบคุมการกินทุกมื้อเลยค่ะ และบอกเลยนะคะว่าจากที่ได้เห็นความพยายามของรถถังในการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ รถถังทำน้ำหนักได้แน่นอนค่ะ และเขาไม่ได้ลดแบบหักโหมนะคะทุกคนเขาลดแบบสุขภาพที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นฟอร์มการต่อสู้ครั้งนี้ก็จะต้องออกมาดีตามไปด้วยค่ะ รถถังยังบอกอีกนะคะว่าเขาจะรู้สึกแย่มากๆเลยค่ะ ถ้าหากนี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของทาเครุจริงๆ เพราะครั้งนี้รถถังพร้อมที่จะฝังทาเครุค่ะ รถถังบอกว่าตอนที่ทาเครุเจอกับซุปเปอร์เล็กเนี่ยเหมือนคนจะตายใช่ไหม แต่ครั้งนี้ผมจะฝังคุณ นี่แหละค่ะทุกคนที่รถถังบอกว่าเขาจะรู้สึกแย่กับทาเครุมากๆค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากให้ทาเครุ อำลาวงการมวยด้วยชัยชนะค่ะ ไม่ใช่จากการพ่ายแพ้ โอ้โห ทุกคนและนี่นะคะ เป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ และแอดนี่นะคะ ชอบคนที่พูดแบบนี้มากๆ ชอบความมั่นใจแบบนี้มากๆ ยังไงก็มารอติดตามชมกันนะคะ ว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นไปตามที่รถถังคาดหวังไว้ไหม หรือจะเป็นไปตามแบบแผนของทาเครุ เราจะได้รู้กันแน่นอนค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้บ่ายสองโมง และทุกๆคนคิดว่าไงคะ การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ